บรรยากาศมันชายหาดส่วนตัวเลยครับ
เดี๋ยวกล้องตกกันตัวเอง ลองโทรศัพท์
นี่นี่หนักอย่างไรนะ ซับน้ำ ซับน้ำหนักอย่างไรนะ เพิ่มน้ำหนัก
นี่ใส่น้ำเยอะ คุณชายนั่งเหมือนชายหาดส่วนตัวเลยนะคะ บายใจบายใจ
ครับเมื่อกี้เจอพี่กลางน้ำนะครับ ติดต่อซื้อกุ้งไว้แต่ปรากฏว่ายังกู้รอบไม่เสร็จนะครับตอนนี้กู้เสร็จแล้วครับมาตามสัญญาครับ แต่ขายให้ถูกๆไม่แพงนะครับ ตามยุคของเศรษฐกิจยุคโควิดนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ยัง ต้องระวังการทิ้งระยะห่าง เนี่ย ไม่เอสีอยู่ในเรือสบายครับวันนี้ จอดใต้ต้นหูกวาง ชายหาดแบบพัทยาครับ มีทรายไม่มีโคลนครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะขอซื้อกุ้งกับซื้อปูนะครับปูดำ ปูดำขยำปูนาจับปูม้าคว้าปูทะเลครับ <laughs> อยู่ไหนแล้วปูปูอยู่นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูปู นี่ นี่วางรอบติดไอ้แก้วมังกรด้วยนะครับ ไอ้ปูครับปูครับเดี๋ยวมาเหสีผมจะได้ทานปูอันนี้ครับ ปูดำแท้ๆจากท้องทะเล นะครับติดรอบวันนี้ลมแรงครับ ติดรอบแบบนี้ ตัวใหญ่มากครับไซส์ใหญ่นะครับพี่ชายแกขายให้ถูกๆนะครับ ถูกกว่าราคาตลาด นะครับ ไม่เหสีเราได้ใจจดใจจ่อครับ เออ วันนี้เกือบตายครับพี่น้อง ไม่มีประสบการณ์เรื่องการขับเรือนะครับ มีกุ้งเพียบครับมีสารพัดปลา มีงูด้วยครับ นั่นงูด้วยอะไรครับ
ปลามังกร
ปลามังกรมีปลามังกรเขาทำอะไรกินครับปลามังกร
ตัวใหญ่ก็ก็แลกเนื้อแลกเนื้อ เนี่ยตัวเล็ก
ปลามังกรที่เขาขาย
ต้นมัน
ตัวใหญ่เขาแล่เนื้อนะครับปลามังกรครับพี่ปลามังกร
เข้ามาเลี้ยงแบบนั้นน่ะเหรอเลี้ยงสวยสวยงามมั้ยเหรอ
นี่มีหอยโข่งด้วยครับ
หอยพระสังนั่นนะ
หอยพระสังครับ
จริง
อะ
ปลามังกรที่ตัวนั้นแม่ที่เขาขายกัน
ไม่ใช่โน้นมังกรโน้นปลาอโรวาน่าปลาคราฟไอปลาโน้นคนละเรื่องนี่นี่ปลามังกรนี่มีปลากระทิงด้วยปลาอะไรไม่รู้
ใช่ ไม่ใช่
โน้นโอมโอมไม่ใช่ปลากระทิง
นี่นี่นี่ นี่นี่เขาเรียกปลาคองเนี่ย นี่
กินได้ไหมครับกิน
ปลาคองเนี่ยกินได้เนี่ย
ปลาตะคอง
ปลาคองปลาเขาเรียกบางคนเขาเรียกปลาอุก
ปลาคองปลากุก
ใช่ปลาคางคกนี่แบบไหนนั่นเหรอ
เออใช่
เอาปลาคางคก
<laughs> นี่ไอ้เหมือกาตาเก็บมันเนี่ย
ระวังใหญ่เมื่อเข้าตาเรานะครับ
เหมือกาตาตาเรา
ส่วนมากเราติดแบตเราเราแก่ทิ้ง
นั่นแหละจ่ายจ่าย
สดๆครับมือโผกู้รอบได้เมื่อกี้นะครับ
นี่เราน้อยออกก้อนห้อยไอ้ยังอยู่มันมันเราตอง
ร่อนหอยออกอ่อนครับร่อนหอย เดี๋ยวพี่ชายแกจะให้เราลิ้มรส กุ้งมาลายนะครับกินสดสด นี่กุ้งมาลายครับ กุ้งมาลายครับนี่กุ้งมาลายครับ
ร่อยนะ ป้าทำน้ำจิ้มกินด้วยเลย
เราไม่รู้เรื่องครับว่ากินอร่อยวันนี้พี่ชายแกบอกเมนูพิเศษมา
อุ้ย ปลาตำน้ำจิ้มแจ่วนี้อร่อยเลยเนี่ย
แต่ต้องทำน้ำจิ้มแจ่วก่อนนะครับ
จิ้มเปรี้ยวๆเผ็ด
ทั้งไอ้กินสดสดนะทั้งไอ้กินกับไอ้เบียร์กินกับเหล้าโอ้โหไปเจอเลย
อืม
เหนือหวาน เนื้อจะหวาน
อ๋อครับเนื้อจะหวานนะครับกุ้งมาลาย ครับ
ใช้กุ้งกุลาด้วยนะ
นี่แหละวิถีชาวบ้านครับไม่ขี้เกียจไม่นอนอยู่กับบ้านไม่ต้องอ้างว่าความจนอยู่นะครับ จนแต่ไม่ทำอะไรครับ
ไม่
ตัวใหญ่มากตัวนี้ครับ ครับ
เอต้องต่อยครับเลยมันกัดไม่ได้นะกัดหวานนักแหละ
อืม
เขาปวดนักแหละ
นี่ก็เรียกว่ากุ้งมาลายครับกุ้งมาลายได้เกือบตะกร้าแล้วครับส่วนนี้ก็เรียกว่ากุ้งอะไรนะ
ใช่ กุ้ง
ข้าว
กุ้งขาวกุ้งทะเลไม่
กุ้งขาวส่วนส่วนนี้ก็เรียกว่าอะไรนะกุ้งกุ้งกุลาดำ
มันมัน กุ้งกุลามา
กุ้งอะไรนะ
กุ้งกุลาดำ
กุ้งกุลาดำนะครับเนี่ยเพื่อน
ไอ้นี่คลองทะเลคลองปลอดสารพิษมันไม่ต้องใช้ยาไม่มันไม่เหมือนกุ้งนากุ้งนานี่เขาใส่ยา
อืม
นี่เขาเลี้ยงเลี้ยงเขาใช้ยาไป นี่ก็เราธรรมชาติ
อ่าเสร็จแล้วก็มาแยกประเภทแยกไซส์นะครับไอ้นนปลาปลาอะไรนะปลาจวด
กินไม่เอา ปลาจวด
ปลาจวด อันนี้กุ้งหัวมัน
ใช่
อืมหนุกครับพี่น้อง ชีวิตใช้วิถีสบายๆครับยุคโควิดอย่าไปมั่วเพื่อนครับสรุปคือไม่คบเพื่อนนะครับ <laughs> ลูกน้านะสองคนผัวเมียนะครับ ไม่นอนกลับบ้านหารายได้พิเศษ นะครับ ไม่ต้องรอใครช่วยนะครับช่วยตัวเองก่อน เดี๋ยวมาเหสีเตรียมการทำกับข้าวแล้วครับ ตัวใหญ่มากครับ พี่ชายแกขายให้ถูกๆนะครับ เดี๋ยวมัดมันก่อนครับเดี๋ยวกระโดดหม้อครับ ลงน้ำนะพี่น้อง ปูดำปูดำนะครับ วันนี้ถ้าพี่ชายไม่ลดราคาให้ก็ไม่มีปัญญากินครับแพงแรงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> นานครับผมไม่กล้าจับครับ แกบอกว่าให้ใส่น้ำพอครึ่งตัวปูนะครับแล้วก็ต้มให้เดือด แล้วก็ค่อยใส่ปูนะครับต้มน้ำให้เดือดก่อน ทำไมเอสีก็ พยายามทำตามอยู่นะครับ <laughs> วันนี้มีโค้ชสอนครับ แน่นครับแน่นๆครับดูดูอัตราดูมือนะครับ กับดู
เอาไหนตัวไหนตัวใหญ่กว่า
อัดปูนะครับตัวนี้ใหญ่กว่า
แน่นตัวนี้แน่นนะตอนนั้นไม่ไม่แน่นเท่าไหร่
ต้มตัว ต้มตัวใหญ่ก่อนนะ
ไม่ใช่ตัวนั้นนะ
ต้องตัวใหญ่ก่อน
ใส่เลยไหม
โอ้ยน้ำน้อยใส่อีกหน่อยนะ
น้ำน้อยเหรอ
น้ำน้อยย่อมแพ้กวยใส่นิด
อ่าใช่ ดูดิ
เอามาหม้อหล่นได้อีกนะ
เออได้ได้
เดี๋ยวให้เดือดเดี๋ยวให้เดือดก่อน
ไอเดี๋ยวเริ่มใส่เลย
พอใส่เสร็จแล้วไงต่อไม่กล้าจับ
พี่จับไหมจับจับตรงนี้นี่จับตรงนี้
<laughs>
จับตรงนี้จับนิ้วได้เลยเนี่ย
เราอย่าไปจับด้านเออ
พี่ จับได้พี่นี่จับตรงนี้จับได้เลย
เดี๋ยวเธอใส่แล้วเอง
เออนั่น
เสียวเสียว
เพราะว่าฉันจะต้องถือเดี๋ยวหม้อมันตก
แหละจับจากนั้นใส่ใส่เลย
อ่า
เวลามันดิ้นมันตก
มันไม่ดิ้นได้แล้วเพราะว่าเขามัดไว้แล้ว
ไม่ต้อง มัดมัดไอ้มัดแข็งแรงนะ
เออ
กินยังไง <laughs> ถาม
<laughs> ใหญ่ครับแก้วยี่สิบบาทเองครับ
อ่า
อ่า อันนี้โลกว่าแก้วร้อยยี่เองนะครับไซส์ใหญ่
อ่า อ่านี่มีไส้นี่อย่างเนี้ย
อ่าแล้วกุ้งตัวเล็กก็เติมเอาไม่เอาตกลงเอาเอาเท่าไหร่
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาสักโลก็ได้
เอากุ้งตัวเล็กโลครับประมาณเอาแล้วกันครับพี่ เดี๋ยวเราจะพลิกด้านนะครับ ใหญ่เกินครับใหญ่กว่าหม้อครับ
Còn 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 cái tàu kết đó này nữa kết kết
พี่สาวบายใจ สองคนผัวเมียนะครับทำมา หากินกันนะครับไม่นั่งงอมืออยู่ที่บ้าน
lênเลย อ่าdạ dạ à
อ่ารายได้พิเศษอ่าพลิกแล้วพลิกแล้วเพื่อจะได้สุกทั่วถึงนะครับไม่สุกด้านเดียวนะครับ เดี๋ยวแกจะปลิด
ร้อนร้อน
เออเออไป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 อ่าได้เลยอ่าได้ไปนี่นี่อ่ะ
ร่างให้กดต่ำๆให้อ่าเริ่มแล้ว หนุกนานเลยพี่น้องหนุกนานครับ
อ่ะไปตังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองตัวเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้
ปิกนิกก่อน
สองตัวเท่าไหร่แล้วลืมแล้ว
เดี๋ยวต้องจุดไฟกัน
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะครับนี่มีตัวครับมีตัวครับแหมนี่มีตัวครับนี่นอน
เออก่อนแกตอบเอออะไรปิกนิกก็ได้ด้วย
นอนรอความตายอยู่ครับ หนุกครับพี่น้องไม่เอสีบายใจครับนี่ได้กินของชอบอีกแล้ว ส่วนผมขี้เกียจ <laughs> ต้มกุ้งครับเมื่อกี้ต้มปูครับยังเป็นครับต้มกุ้งตัวใหญ่ๆครับ กระโดดแล้วกระโดดครับ กระโดดแล้วครับ ก้านมาเดียวก็เต็มหม้อแล้วครับ ยังเป็นกระดึกกระดึกกระดึกเลยครับของสดๆนะครับซื้อจากชาวประมงแล้วก็ต้มเลยนะครับ
โอ้ โหนี่ก่อนต้มทีหลัง
ต้มตัวเล็กก่อนเหรอ
อืม มันหม้อเต็ม
ใส่ใส่ไปแล้วใส่เต็มหม้อนั่นแหละ
รู้แล้วแต่ว่าจะหยิบตัวนี้ก่อนเลย
เปิด กุ้งกุ้งอะไรนะ
กุ้งอบเนย
กุ้งอบเนยครับ เพียบครับกินกันสองคนลืมบ้านเลขที่ครับวันนี้
ได้ยินเสียงไหมติง
ฮะ เสียงอะไรได้ยินเสียงไหมเสียงกุ้ง
เสียง
<laughs> ไม่ใช่เสียงน้ำเต้านะครับเสียงกุ้ง มีการฝัดนะฝัดนะฝัดได้ขึ้นกุ้งนะครับอย่าฝัดได้ขึ้นน้ำเต้าปูปลานะครับ เหลืออีกสามตัวครับในรังครับไซส์ใหญ่อีกสามตัว ปูเหลืออีกสี่ตัว ดึงในถุงนี้ อ่ะสาม ที่หัวเรือยังอีกตัวครับ นี่พี่หลวงนอนใบครับ นี่เหลืออีกตัวครับ วันนี้เบ็ดเสร็จแล้วค่ากับข้าวนะครับอาหารทะเลสดๆนะครับ อ่า ทั้งหมดทั้งปลาทั้งกุ้งทุกชนิดรวมแล้วประมาณเกือบ สองพัน บาทครับ คุ้มกว่านั่งร้านอาหารครับกินลาบกินเหลือกินได้แจกเพื่อนเผื่อเพื่อนครับ หนุกหนานครับพี่น้องในวันที่มีโควิด ในปีที่มีโควิด แต่ยังมี สองแก่และเที่ยวก่อนแก่อยู่เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งน้ำบ้านนอนครับ วันนี้ วิ่งผ่านในบางออกปากน้ำบ้านดอนออกกับถึงก่อปราบนะครับไปเจอพายุหนีกลับเกือบไม่ทันครับเรือเกือบล่มครับวันนี้ครับ ประสบการณ์ทางเรือไม่เคยมีนะครับ บางครั้งศึกษาไม่มีวันจบเรื่องการเดินเรือการเดินทะเลครับ นี่นกบินมาแล้วครับ สบายใจครับวันนี้จอดใกล้ชายฝั่งที่เป็นทรายนะครับไม่มีโคลนนะครับ ลงไปเดินสบายในน้ำนะครับ ทำกับข้าวกินกันนะครับ มื้อเที่ยงนะครับ แต่น่าจะเป็นมื้อมื้อเที่ยงสายๆแล้วนะครับตอนนี้แม่บ้านทำ กุ้งอบเนยปูดำต้มนะครับปูดำต้ม ไปหาเศษสังกะสี ที่คลื่นซัดมาจากบนฝั่งมาตั้งรองที่นั่งเรือนะครับ นั่งแบบภูเก็ตแบบพัทยาเลยครับ ชิวๆนะครับ นั่งริมฝั่ง นั่งแกะปูทาน ชีวิตเลือกได้ครับ เลือกได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วแต่ความพร้อม แล้วแต่ช่วงห่วงเวลาของแต่ละคนนะครับ อย่ารอให้ถึงวันเวลาที่ อ่าพร้อมมากนะครับถ้าพร้อมมากไม่ได้เที่ยวครับ เอาที่พร้อมน้อยๆแล้วก็เที่ยวซะก่อนครับ เพราะว่า โควิดมันเยอะเหลือเกินครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าโควิดยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเราก็ยังไม่รู้เลยวันข้างหน้าวันนี้กอบโกยความสุขให้มากที่สุดครับ แต่ช่วงนี้กอบโกยความอิ่มก่อนครับ นะ เดี๋ยวผมจะไปนั่งแกะกินแกะทานตรงโน้นนะครับกินหรือทานคล้ายๆกัน ผิดกันที่ภาษาเขียนครับ ไม่สีบายใจครับวันนี้เจอ
ไม่นั่งนี่เหรอ
ของชอบตรงนั้นครับ กุ้งตัวโตๆครับตัวนั้นให้เธอเลยตัวโตๆฉันไม่เอา ตัวเล็กๆผู้ชายต้องเสียสละครับต้องเสียสละ ให้สุภาพสตรีที่แสนสวย ที่สุดในโลก นะ โลกดาวอังคารนะเราก็ไม่รู้นะครับ ยังมีเหลือครับ กุ้งยังมีเหลือในถัง ในลัง ปูก็มีเหลือที่หัวเรืออีกสี่ตัวกุ้งก็อีกสี่ตัวใหญ่ๆสามตัวสี่ตัวตอนฐานเยอะส่วนในลังโน้นก็ยังมีกุ้ง กุ้งม้าลายกุ้งขาว กุ้งหัวมันแล้วก็ ปลาจวดนะครับเพียบวันนี้ก็เพียบตุนเสบียงไว้เพียบ กลัวโควิดจะไม่มีอะไรทานครับ
ปากเลอะ
มือมือซ้ายถือปูครับ ในถาดกุ้งครับ รอบนี้ขึ้นกุ้งกับปูครับ น้ำเปล่ากับปลาหายครับ ลงน้ำเลยพี่น้องปูเหลือกล้ามเดียวแล้วครับสองกล้ามอ๋อเหลือสองกล้ามก่อน ไม่มีอะไรเรามาตีแตกนะครับไม่กล้าเคี้ยวควันหักครับ <laughs> หนุกหนังนะพี่น้องเที่ยวก่อนแก่กับสองแก่ครับยังรักษาการเที่ยวอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ตายทีครับ
อร่อยนะ
อืมพี่น้อง ปูสดสด ชาวประมงจับได้เป็นๆปลดออกจากลอบใหม่ๆล่อนมาครับเมื่อกี้ล่อนมา ไม่ได้หายครับล่อนมาครับ
จ่ายป้อนแบบจ่ายตังค์เนี้ย
อืม อืม <laughs> วันนี้ปล้อนไปพันกว่าบาทพันแปดพันเก้าครับ อืมพี่น้อง เนื้อขาว โอ้โหสุดยอดครับ เที่ยวก่อนแก่สองแก่ <laughs> กินมั่วมาแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวก็วัดความดันเอาครับ โอเคครับพี่น้องทริปนี้ สวัสดีครับเจอกันรอบทริปหน้าต่อไปครับ สดสนาปุ อือหือ ไปแล้วครับ กลับบ้านก่อนนะครับมืดแล้ว สวัสดีครับ